สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐกาบองในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐกาบองซึ่งตรงกับวันที่ 17 สิงหาคม 2564 ข้อความพระราชสารมีดังนี้พระท่านนายอาลีบองโกออนดิมบาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐกาบองกรุงลีเบรวิลในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐกาบองข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของประชาชนและความวัฒนาถาวรของสาธารณรัฐกาบองข้าพเจ้าเชื่ออย่างแน่แท้ว่าประเทศไทยและสาธารณรัฐกาบองจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อกระชับความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมืออันยังประโยชน์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของทั้งสองประเทศพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอินโดนีเซียซึ่งตรงกับวันที่ 17 สิงหาคม 2564 ข้อความพระราชสารมีดังนี้พระท่านนายโจโก วีโดโด ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซีย กรุงจาการ์ตา ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีอย่างยิ่ง และขออำนวยพรไปให้ท่านประธานาธิบดี ประสบแต่ความสุขสวัสดี และมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวอินโดนีเซีย มีความร่มเย็นเป็นสุข และความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ข้าพเจ้ามีความมั่นใจอย่างยิ่งว่าความสัมพันธ์ฉันมิตร และความร่วมมืออันใกล้ชิดสนิทสนมระหว่างประเทศของเราทั้งสองซึ่งดำเนินมาด้วยความปรารถนาดี และความเข้าใจกันเสมอมา จะกระชับแน่นแฟ้น และงอกงามไพบูลย์เพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการ พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยครั้งที่ 34 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ วันนี้เวลา 17:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยครั้งที่ 34 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์โดยมีระเบียบวาระการประชุมเรื่องต่างๆอาทิแผนพัฒนาความเป็นเลิศของสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยจากข้อมูลผลการประเมินตนเองได้มีการเสนอแผนการผลิตกำลังคนระดับสูงเฉพาะทางตามความต้องการของประเทศและแผนการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ปีการศึกษา 2564 โดยมีแนวคิดการจัดการเรียนการสอนรายวิชาทฤษฎีในรูปแบบออนไลน์เป็นหลักส่วนรายวิชาปฏิบัติจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์โดยใช้สถานการณ์จำลองเสมือนจริงมุ่งเน้นการเรียนรู้ที่สำคัญหรือจำเป็นและมุ่งเน้นการพัฒนาด้านการตัดสินทางคลินิกที่สำคัญ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ วานนี้ณบริเวณบ้านเลขที่ 85/5 หมู่ 14 ตำบลตาเบา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ นายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์พระบรมราชูปถัมภกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยเพื่อบรรเทาทุกข์และเป็นขวัญกำลังใจ ทั้งนี้เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2564 ได้เกิดเหตุไฟไหม้บ้านเลขที่ดังกล่าวซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวนายเลี้ยงเงิดกระโทกอายุ 78 ปีได้รับความเสียหายทั้งหลัง ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตการได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ในการนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์อาทิเหล่ากาชาดสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและองค์การบริหารส่วนตำบลตาเบาได้มอบเงินและสิ่งของให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยด้วย สภากาชาดไทยระดมแพทย์และพยาบาลจิตอาสาร่วมทีม telemedicine หรือช่วยเหลือผู้ป่วยโรคโควิด -19 ที่ลงทะเบียนเข้าระบบ Home Isolation สภากาชาดไทยเป็นองค์กรสาธารณกุศลระดับชาติโดยมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นองค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งสภากาชาดไทยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเป็นสภานายิกาสภากาชาดไทยและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ได้ใส่พระราชหฤทัยในการบรรเทาทุกข์บำรุงสุขบำบัดโรคกำจัดภัยเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนมาโดยตลอด ทั้งนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในประเทศไทยที่มีแนวโน้มจะยืดเยื้อต่อไปอีกทำให้พบปัญหาในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลซึ่งไม่สามารถเพิ่มได้ทันกับจำนวนผู้ป่วยที่มีจำนวนมากในแต่ละวัน การแยกกักตัวเองที่บ้านของผู้ป่วยโรคโควิด -19 หรือ Home Isolation เป็นหนทางหนึ่งในการลดปริมาณผู้ป่วยโรคโควิด -19 ในการไปรับการรักษาที่โรงพยาบาล โดยผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวที่ไม่มีอาการหรือมีอาการเพียงเล็กน้อยสามารถแยกกักตัวเองที่บ้านได้และลงทะเบียนเข้าระบบ Home Isolation ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.
ผู้ป่วยจะได้รับอาหารยาและเวชภัณฑ์รวมทั้งการดูแลรักษาผ่านทาง telemedicine ซึ่งเป็นการสื่อสารสองทางสามารถเข้าถึงการตรวจรักษาและวินิจฉัยจากแพทย์ได้อย่างรวดเร็ว ผู้ป่วยสามารถติดตามการรักษาได้ง่ายขึ้น อีกทั้งได้รับการสั่งยาพื้นฐานและยาต้านไวรัสฟาวิพิราเวีย ดังนั้นการระดมทีมแพทย์ และพยาบาลจิตอาสาจากทุกภาคส่วนทุกพื้นที่ ในการร่วมกันทำงานด้าน telemedicine จะเป็นทางออกในการลดภาระของโรงพยาบาลและสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยโรคโควิด -19 ได้ในเวลานี้ โดยผู้ป่วยโรคโควิด -19 ที่สภากาชาดไทยดูแลในระบบ Home Isolation ณ วันที่ 17 สิงหาคม 2564 มียอดสะสมจำนวน 9,929 ราย ในจำนวนนั้นยังคงได้รับ telemedicine อยู่ 4,612 ราย และจำหน่ายออกแล้วจากระบบ 5,317 ราย สภากาชาดไทยจึงขอเชิญชวนแพทย์และพยาบาลจิตอาสาที่สนใจเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยโรคโควิด -19 ที่กักตนที่บ้านหรือ Home Isolation ผ่านทาง telemedicine คุณสมบัติของผู้สมัครคือช่วยเป็นผู้ที่มีเวลาในการให้คำปรึกษาผู้ป่วย สามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้ และสามารถใช้แอปพลิเคชัน LINE ได้ สามารถลงทะเบียนด้วยการสแกน QR Code หรือเว็บไซต์สภากาชาดไทย สอบถามเรื่องการรับสมัครอาสาสมัครได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 020211664 จิตอาสาพระราชทานในพื้นที่จังหวัดต่างๆร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาและกิจกรรมช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำความดีด้วยหัวใจ วันนี้ที่อำเภอเมืองนครพนมจังหวัดนครพนมนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2564 มีข้าราชการผู้ใหญ่บ้านประชาชนและจิตอาสาพระราชทานร่วมกันปลูกพืชสมุนไพรและไม้ยืนต้นบริเวณพื้นที่สาธารณประโยชน์โดยรอบห้วยคำหมากแปบ ซึ่งห้วยหมากแปบเป็นแหล่งน้ำของชุมชนที่ใช้ในการอุปโภคและการเกษตรอยู่ติดกับที่สาธารณประโยชน์ของบ้านนาราชควายหมู่ 11 มีเนื้อที่รวมกันประมาณ 10 ไร่โดยได้รับการสนับสนุนจากสถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดนครพนม ไม้ยืนต้นที่ปลูกในอนาคตจะกลายเป็นผืนป่าที่ให้ทั้งความชุ่มชื้นและร่มเงาสำหรับคนในชุมชน ส่วนแปลงสมุนไพรออกแบบให้เป็นเลข 10 หมายถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและมีกรอบสี่เหลี่ยมล้อมรอบที่หมายถึงประชาชนในชุมชนทั้ง4ทิศ ทั้งนี้เพื่อเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจและเป็นศูนย์สมุนไพรเพื่อให้ผู้สนใจได้เข้าไปศึกษาและเรียนรู้อันเป็นการสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำความดีเพื่อส่วนรวม วานนี้ที่วัดบ้านหลวงตำบลครึ่งอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายว่าที่ร้อยตรีณรงค์โรจนโสธรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในการรวมพลังจิตอาสาพระราชทานและหน่วยงานทุกภาคส่วนแจกถุงยังชีพและประกอบอาหารเลี้ยงเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยซึ่งเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2564 เกิดฝนตกหนักตลอดทั้งคืนในพื้นที่ตำบลครึ่งวัดปริมาณน้ำฝนได้ 150 มิลลิเมตรส่งผลให้อ่างเก็บน้ำห้วยหลวงบ้านหลวงใหม่พัฒนาหมู่ 8 พนังคันดินกั้นน้ำเสียหายน้ำในอ่างมีปริมาณสูงล้นสปริงเวย์และสันอ่างดินโคลนไหลเข้าสู่บ้านเรือนของประชาชนได้รับผลกระทบ 250 หลังคาเรือน นอกจากนี้ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1020 สายเทิงเชียงของหลักกิโลเมตรที่ 110 บริเวณด้านหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลครึ่งมีดินสไลด์ปิดถนน1เลนซึ่งได้ดำเนินการทำความสะอาดเป็นปกติแล้ว ทั้งนี้จังหวัดเชียงรายได้มอบหมายให้เทศบาลตำบลครึ่งตั้งศูนย์อพยพประชาชนที่ได้รับผลกระทบหนักที่โรงเรียนบ้านหลวงอาคารเทศบาลตำบลครึ่งและวัดสันหลวงจัดอาหารและเครื่องดื่มสำหรับช่วยเหลือประชาชนสำรวจความเสียหายและเข้าช่วยเหลือเช่นกำจัดสิ่งกีดขวางทำความสะอาดบ้านเรือนแจกจ่ายน้ำสะอาดสูบน้ำออกจากอ่างห้วยหลวงและพิจารณาแนวทางซ่อมแซม ในการรวมพลังจิตอาสาพระราชทานและหน่วยงานทุกภาคส่วนเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการช่วยเหลือและแบ่งปันผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนและก่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีพระราชประสงค์ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าทำความดีด้วยหัวใจ มูลนิธิคุณพุ่มจัดพิธีมอบทุนการศึกษาพระราชทานให้แก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการในพื้นที่จังหวัดน่าน วานนี้ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่านทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีโปรดให้มูลนิธิคุณพุ่มจัดพิธีมอบทุนการศึกษาพระราชทานให้แก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการในพื้นที่จังหวัดน่านจำนวน 105 ทุน ทุนละ 5,000 บาท รวมเป็นเงิน 525,000 บาท โดยมีนายนิพันธ์บุญหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานในพิธีทางนี้ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จึงจัดให้ผู้แทนเป็นผู้เข้ารับทุนการศึกษาพระราชทาน สำหรับมูลนิธิคุณพุ่มมีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเป็นประธานมูลนิธิ ก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่คุณพุ่มเจนเซ่นมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนดำเนินการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนผู้ที่มีความบกพร่องและความต้องการจำเป็นพิเศษดำเนินกิจกรรมในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดดำเนินกิจกรรมในการช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆและดำเนินการเพื่อสาธารณประโยชน์ บุคลากรทางการแพทย์นำรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานออกปฏิบัติงานคัดกรองผู้ป่วยโรคโควิด -19 เชิงรุกในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ วันนี้ณวัดบ้านโนนแคนตำบลสร้างถ่อน้อยอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนายทวีบุตรโพผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญตรวจเยี่ยมการคัดกรองผู้ป่วยโรคโควิด -19 เชิงรุกซึ่งสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 10 อุบลราชธานีได้นำรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานไปตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยง จังหวัดอำนาจเจริญพบผู้ป่วยที่มีการตรวจพบผลยืนยันติดเชื้อโรคโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอหัวตะพานจำนวน 10 รายในกลุ่มผู้มีผลยืนยันการติดเชื้อมีประวัติการดำเนินกิจกรรมต่างๆในพื้นที่อำเภอหัวตะพานหลายแห่งส่งผลให้มีกลุ่มผู้สัมผัสโรคจำนวนมาก เพื่อเป็นการเฝ้าระวังค้นหากลุ่มผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้อย่างรวดเร็วโดยคัดกรองตรวจหาเชื้อโรคโควิด -19 ด้วยวิธี Antigen Test Kit หรือ ATK ในกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงจำนวน 300 รายทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้พระราชทานรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยให้แก่กระทรวงสาธารณสุขจำนวน 36 คันเพื่อปฏิบัติงานเชิงรุกภาคสนามในการตรวจหาเชื้อโรคโควิด -19 ในพื้นที่เป้าหมายอย่างต่อเนื่องเพื่อควบคุมและป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดในวงกว้างนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ
NBT มีรายการใหม่